โอ๊ยแต่อยู่ๆร่างกายของฉันทำไมขยับไม่ได้ล่ะเฮ้ย ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าไอ้มิลกี้ร่างของเธอค่อยๆคลานเข้ามาหาฉันไม่นะ ตัวเธอหายไปไหนเนี่ย ไปอยู่กับฉันนะเพื่อนรัก อุ๊ยยายแอมพวกเธอเคยมีเพื่อนสนิทแบบฉันหรือเปล่าทำการบ้านเสร็จหรือยังรีบไปโรงเรียนกันดีกว่านะจะสายแล้วและนี่คือเรื่องราวของมิวกี้กับแอมพวกเขาเป็นเพื่อนรักกันมากๆเป็นเพื่อนที่สนิทที่สุดฉันยังไม่เสร็จเลยอะแบบว่าการบ้านยังไม่เสร็จขอยืมทำการบ้านได้ป่ะโอ้ยแกตลอดเลยฉันรู้ว่าแกต้องให้ยืมอยู่แล้วล่ะก็แง่แหละเราเป็นเพื่อนรักกันไงไปกันดีกว่านะยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลยอะเดี๋ยวไปขอตังค์แม่แป๊บนะนี่แม่ขอตังค์หน่อยสิแล้วก็เย็นนี้หนูจะเลิกเข้านะขอโทษด้วยอย่าพากันไปทะเลถลายนะลูกนะรีบไปรีบกลับละโรงเรียนน่ะรู้แล้วนะไปกันเถอะมิวกี้วันนี้ต้องสายแน่ๆเลยฉันว่านะฉันทำการบ้านช้าน่ะไม่น่าเลยในทุกๆเช้าแอมและมิวกี้นั้นก็จะมาโรงเรียนสายตลอดสองคนนี่ตลอดเลยไม่ไหวไม่ไหวใครมาโรงเรียนเช้าฝากกดไลค์ให้ดูทีมีหรือเปล่าแบบนี้เนี่ยต้องโดนทำโทษนะไปวิ่งรอบสนามไปคือตายแล้วสวยชะมัดเลยหนูผิดคนเดียวค่ะหนูตื่นสายเองวันนี้ของหนูไม่ได้ตื่นสายเลยค่ะแกจะปกป้องฉันทำไมเนี่ยแน่นอนว่าที่มาโรงเรียนสายก็ต้องโดนทำโทษวิ่งรอบสนามยังไงล่ะแกจะปกป้องฉันทำไมวันนี้ฉันตื่นสายแล้วก็ทำการบ้านช้าเองเป็นไรแกก็ฉันเป็นเพื่อนรักกับแกเนี่ยฉันรักแกมากๆเลยนะโอ้แกเนี่ยเป็นเพื่อนรักที่ยอมทำตามฉันทุกอย่างเลยอะแล้ววันนั้นดูเหมือนว่ามิวกี้น่ะจะปกป้องฉันมากๆ2 1 2เฮ้ยเหนื่อยจังเลย1 2เพื่อเพื่อนฉันแล้วเราก็ฉันปกป้องได้1 2
เกือบตายเหนื่อย
พวกเธอมีเพื่อนรักแบบฉันไหมล่ะดูสิเขาน่ารักมากๆเลยนี่ไปกันเถอะเหนื่อยมากเลยยายแอมแต่ว่านะหาอะไรกินก่อนเข้าห้องดีกว่าเนอะแกนี่อารมณ์ดีจังเลยไปกันดีกว่าไม่ว่าเราจะไปที่ไหนพวกเราก็ต้องตัวติดกันจะเข้าห้องน้ำจะเข้าห้องเรียนหรือว่าจะเดินผ่านครูพละแม้แต่อยู่ในห้องเรียนพวกเราก็เล่นดนตรีเหมือนกันคุณครูบอกว่าพวกเราน่ะเป็นพี่น้องกันหรือเปล่า <laughs> ก็พวกเราสนิทกันนี่เนอะเอาล่ะสองพี่น้องคู่นี้เอาเป็นว่าเลิกเรียนได้แล้วนะไปกินข้าวเที่ยงได้แล้วเผ็ดเผ็ดส้มตำเผ็ดมากเลยในตอนกินข้าวเที่ยงพวกเราก็มีความสุขกันมากๆเผ็ดจริงๆเลยเอาหลังอย่าสั่งเผ็ดอีกนะฉันไม่ไหวเลยมิวกี้พวกเรานี่โชคดีจังเลยนะที่เกิดมาเป็นเพื่อนกันเนี่ยฉันก็มีความสุขเหมือนกันแกถ้าฉันตายไปเนี่ยแกจะหาเพื่อนใหม่มาทดแทนหรือเปล่ายายแอม <laughs> ฉันนะคิดไม่ถึงเลยอะแกก็พูดเป็นเล่นไปอย่าพูดแบบนั้นนะคราวหลังเนี่ยแล้ววันนั้นเองเรื่องราวมันก็เปลี่ยนไปเพราะว่ามีพี่นายนะเข้ามาจีบเพื่อนรักอย่างฉัน
น้องแอมทำไมน่ารักจังเลยพี่ขอเบอร์ได้หรือเปล่าเนี่ยพี่เป็นประธานโรงเรียนแล้วก็พ่อรวยด้วยนะ
ฉันไม่สนใจหรอกเพื่อนรักว่าไงหรอ
อ้าวไม่สนใจพี่งั้นเหรอโธ่เดี๋ยวพี่ตามจีบใหม่แล้วกันนะครับน้องแอม
แกพี่คนนั้นน่ะเขารวยมากเลยนะทำไมแกไม่จีบเอาเลยล่ะแบบว่าเปิดใจให้หน่อยแล้วกันนะเอ้ยฉันเชียร์ฉันเชียร์ถ้าแกเห็นดีเห็นงามด้วยนะก็คิดว่าพี่คนนี้ก็ผ่านนั่นแหละนะนะนะจีบเลยขอคิดดูก่อนนะยายมิวกี้แกก็รีบไปเข้าเรียนกันเถอะถ้าพี่เขาจะจีบฉันนะฉันจะรอดูอีกนะได้ฉันแนะนำเลยนะ
น่ารักจริงๆเลยน่ารักทั้งสอง งเฮ้ย
พี่บ่าวพี่บ่าวขอจีบนะครับ
มันจะพูดภาษาไทยหรือว่าอีสานนั่นน่ะ
โอ้พี่บ่าวหนูชอบเพ่นะเพ่มีแฟนหรือยังอ่ะ
โอ้พอดีว่าพี่น่ะมีคนที่ชอบแล้วนะขอโทษด้วยมกมกอะไรนี่แหละ
มีแฟนแล้วเหรอ เฮ้ยเลิกเรียนสักทีนะเย็นนี้เธอกินพิซซ่าแล้วก็แฮมเบอร์เกอร์เหมือนฉันป้าที่เดิมที่เดิมของเราไงสวัสดีจ้าอู้สาวน้อยประจำซื้ออีหยังจ้าเอาแฮมเบอร์เกอร์2 ชิ้นค่ะได้จ้าจัดไปเลยในเย็นวันนั้นดูเหมือนว่ามันจะบังเอิญไปหรือเปล่า
อ้าวสาวๆทำอะไรกันนะ
พี่นายพวกเรากำลังซื้อแฮมเบอร์เกอร์กันค่ะมากินด้วยกันไหมมิวกี้ยังโสดนะพี่
น้องแอมกลับบ้านไงกลับบ้านกับพี่หรือเปล่า
พี่แกพี่เขาชวนกลับบ้านด้วยอย่าเอ้ยกลับเลยกลับเลยเร็วๆกลับเลยฉันเชียร์ถ้าเพื่อนเราฉันพูดขนาดนี้แล้วแล้วก็ฉันก็จะกลับกับพี่เขาแล้วกันนะโชคดีนะแกยายมิวกี้ฉันกลับก่อนแล้วกันดูเหมือนว่าพวกเธอสมกันมากเลยอะบ๊ายบายนะมิวกี้ ดูเหมือนว่าเพื่อนของฉันเนี่ยจะมีความสุขอีกครั้งแล้วสินะหนูเหม่ออะไรน่ะแฮมเบอร์เกอร์ได้แล้วนะหนูเนี่ยไม่มีแฟนเหมือนเพื่อนเรื่องไงนะฮะโถก็มีแหละค่ะแต่ว่ายังไม่เปิดตัวนะขอบคุณแฮมเบอร์เกอร์มากๆเลยเรื่องนี้อย่าบอกใครล่ะหนูนะบอกแค่พี่คนเดียวว่าหนูมีแฟนแล้วกลับแล้วนะคะจ้าอุ้ยเขินจังเลยอยากกลับกับพี่เขาด้วย
อ๋ออันนี้บ้านหนูใช่ไหมโอ้ยิ่งใหญ่จังเลยนะเป็นว่าเดี๋ยวพี่มารับส่งทุกวันเลยนะแอม
งั้นถ้าวันเสาร์พี่ว่างเนี่ยไปเจอกันที่ร้านคาเฟ่นะนี่เรียกว่าจีบใช่ปะคะ
โอ้วันเสาร์เหรอพี่จะว่างไหมนะโอเคได้
จับมือจับมือนั่นหมายถึงมิตร
น่ารักจังเลยพี่กัดแล้วนะบ๊ายบายโอ้ก่อนกลับพี่มีของขวัญให้นะ
มันคุ้นๆจังเลยอะ
ก็นี่ถือว่าจีบเลยแหละนี่พี่ติดให้เลย
สวยจังเลยอะพี่นี่นิสัยดีแล้วก็อ่อนหวานมากๆลาก่อนนะคะ
ครับผมลาก่อนครับจีบง่ายจังเลยวะไปแล้วนะน้องแอม
มีความสุขจังมีความสุขจังกิ๊บใหม่
กรีดอะไรนะลูกฮะโอ้คลิปใหม่สวยจังเลยนะแล้วใครมาส่งล่ะ
โอ้ยแม่ก็แฟนหนูยังไงล่ะขอมีแฟนนะแม่นะ
โอ้น่าอย่างนี้เราจะมีแฟนระวังกันด้วยล่ะฮะดูคนให้ดูนานๆอย่าให้เขาหลอกนะ
จ้าแม่แล้ววันนั้นพวกเราก็นัดเจอกันที่ร้านคาเฟ่ฮัลโหลยายมิวกี้มาหรือยัง
ฮัลโหลยายแอมฉันมาแล้ว
การนัดเจอกันพวกเราก็ต้องมาด้วยกันนะจะได้ปลอดภัยอุ้ยแกไปซื้อของที่ร้านนี้มางั้นเหรอไปไม่รอเลยอะ
คือฉันไปแป๊บเดียวนะฉันว่านะพี่เขาคงจะมาแล้วฉันขอไปนั่งกินไอศครีมก่อนแล้วกันนะ
แกดูเหมือนมีความสุขมากเลยนะอุ้ยพี่เขามาแล้วแกไปนั่งตรงนั้นแล้ว
ได้
แล้วเดี๋ยวมีอะไรฉันจะเรียกแกนะขอบคุณที่มาเป็นเพื่อน
โอ้ขอโทษที่มาช้านะน้องแอม
ไม่เป็นไรค่ะน่ารักจัง
เดี๋ยวพอเรากินคาเฟ่เสร็จแล้วเนี่ยเราไปที่ร้านเสื้อผ้าไหมพี่จะพาไปซื้อนะ
น่ารักจังเลยนะทำการบ้านต่อดีกว่าทำในโทรศัพท์จ้ะดีใจจังเลยได้เลยค่ะไปกันเถอะ
จะว่าไปนะชวนเพื่อนของหนูไปด้วยสิที่ชื่อมิวกี้น่ะ
ได้เลยค่ะไปกันเถ
มิวกี้มาเร็วมาเร็ว
ดูเหมือนว่าฉันจะต้องไปตามพวกเขาด้วยเหรอเนี่ยจะบ้าตายไปด้วยกันนะฉันน่ะมีแค่เธอเป็นเพื่อนสนิทนะเราสามคนสนิทกันแล้วเย้ในวันนั้นฉันมีทั้งเพื่อนและก็มีทั้งแฟนฉันมีความสุขมากๆเหมือนว่าพี่เขาก็จะรักฉันเหมือนกัน
พี่น่ะรักเธอนะแอม
โอ้ยขี้เกียจรอจังเลยอะทำไมไม่มากันสองคนนะเอ๊ะกี้อะไรเหรอมาด้วยกันสินี่ฉันจะเลือกเสื้อผ้านะขอบคุณมากเลยที่มาเป็นเพื่อนฉันวันนี้นะไม่เป็นไรหรอกก็เราเป็นเพื่อนกันนี่นะเนอะพรุ่งนี้ฉันไม่อยากไปโรงเรียนเลยอะนั่นนะสิ
วันนี้อากาศดีจังเลยนะพี่ขออะไรบางอย่างหน่อยสิแอมคือว่าพี่อยากให้แอมย้อมผมสีแดงเพราะว่าพี่ชอบผู้หญิงผมแดงน่ะนะ
ถ้าขอแบบนี้เดี๋ยวแอมจัดให้เลยนะกลับแล้วนะกลับบ้านกันดีกว่านะเราแล้วเย็นวันนั้นฉันก็ตัดสินใจไปที่ร้านทำผมเพื่อที่จะย้อมผมสีแดงรุ่งเช้าฉันก็มาโรงเรียนตามปกติและแล้วฉันก็โดนดุจนได้อะทำไมเธอไปทำผมสีนี้มานะฮะคุณครูคิดว่ามันไม่เหมาะเท่าไหร่นะต้องเป็นผมสีดำเท่านั้นดูสิในโรงเรียนนี้ไม่มีใครย้อมสีแดงเลยแบบนี้ไม่โอเคเดี๋ยวให้ปัดตกเลยคุณครูน่ะวันเดียวเองไหนบอกว่าโรงเรียนไม่มีใครย้อมสีแดงไงหนูเองค่ะครูดูเหมือนว่ามิวกี้ก็ไปย้อมผมสีแดงมาเหมือนกันสินะเป็นไงบ้างอะสีแดงแกนะทำไมเธอถึงได้ย้อมล่ะแปลกใจจังเลยแต่ก็ช่างเถอะนะเพราะว่าตอนนี้เรามีเพื่อนแล้วไอ้เจ้าเด็กสองคนนี้ต้องโดนทำโทษซะแล้วไปเลยนะไปวิ่งรอบสนามซะไปหาพี่นายดีกว่าพี่นาย
ครับผมว้าว
ตอนนี้น้องแอมย้อมผมสีแดงให้แล้วนะ
โอ้สวยมากสวยทั้งสองเอ้ยสวยเลยนะ
ไอ้กันเนี่ยดูเหมือนว่าแอมจะลืมของนะงั้นเดี๋ยวไปเอาของที่ห้องเก็บของก่อนแล้วกันพวกเธอรอแป๊บนึงนะ
เฮ้ยน้องแอมรีบไปรีบมานะ
รีบกลับมาล่ะวันนี้มีซ้อมเชียร์ลีดเดอร์ด้วยก็คนสวยดีนะก็ได้เป็นเชียร์ลีดเดอร์เอาล่ะได้ของแล้วกลับไปดีกว่าฉันไม่อยากจะเชื่อในสายตามิวกี้กับพี่นายรักกันงั้นเหรอพวกเขานั่งใกล้กันและบอกรักกันด้วย
เฮ้ยพี่ชอบเธอด้วยนะจริงๆนะพี่ขอโทษที่จะไปบอกเลิกแอมแล้วก็มาคบกับเธอนะ
พี่พูดจริงนะ หนูไม่อยากเสียใจอีกแล้วนะยายมิวกี้แกแทงข้างหลังฉันนี่มันอะไรกันเนี่ยไหนบอกว่าเป็นเพื่อนกันกับฉันไงจะไม่ให้ฉันโกรธได้ยังไงล่ะน่าล่ะมีกิฟเหมือนฉันก็มาย้อมผมเหมือนฉันเอง <coughs> คือแกเป็นอะไรเนี่ยระหว่างนั้นเองที่พี่นายนั้นขับรถมาด้วยความโมโหของฉันฉันทนไม่ไหวแล้วนะนี่แอมเธอเป็นอะไรเนี่ยฉันเป็นเพื่อนรักเธอนะเธอจะทำอะไรเนี่ยนี่แหละฉันจะผลักเธอยังไงล่ะนี่คนอย่างแกมันหักหลังเพื่อนแกก็ควรตายไปซะ
ตายแล้วฉันพลั้งมือฆ่าเพื่อนของตัวเองเหรอ ไม่จริงไม่จริงฉันไม่ได้ทำกลัวจังฉันไม่ได้ทำนะมิวกี้ฉันขอโทษ
เป็นอะไรล่ะลูกฮะแม่เพิ่งเห็นข่าวออกทีวีเมื่อกี้
ข่าวอะไรแม่
ก็เพื่อนรักเธอไม่ใช่แล้วชื่อมิวกี้อ่ะโดนรถชนยังไงล่ะแต่ว่าตอนนั้นอ่ะมันไม่มีใครเห็นเยอะชนก็สมควรแล้วแม่อย่ามาคุยกับหนูเรื่องนี้อีกหนูไม่รู้เรื่องอะไรทั้งนั้นหนูจะไปแล้วพรุ่งนี้หนูไม่ไปโรงเรียนนะไม่ต้องมาถามเรื่องหนูเองทำไมก้าวร้าวแบบนี้นะลูกของฉันเนี่ยเกิดอะไรขึ้นและคืนนั้นเองฉันรู้สึกว่าฉันเสียใจมากๆและก็แค้นมากๆเช่นกันแต่แล้วอยู่ดีๆฉันก็ได้ยินเสียงบางอย่างอยู่ๆ
กิฟก็ตกลงมาจากบนฟ้ามันดูราวกับว่ามันเป็นกิฟของยายมิวกี้บรรยากาศที่นี่ไม่น่าอยู่แล้วฉันเข้าไปข้างในดีกว่าและตอนที่ฉันเข้าไปมิวกี้เพื่อนรักเธอผลักฉันทำไมไส้ฉันแตกหมดเลย น่ากลัวจังเลยอะนั่นมันเสียงยายแอมแกไปอยู่กับฉันนะฉันมาหาแกแล้วยายเพื่อนรัก ยายนั่นน่ากลัวจังเลยไม่ฉันไม่อยู่กับแกฉันขอโทษไม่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 ออกไปเดี๋ยวนี้เลยนะไม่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 ฉันเสียใจฉันขอโทษนะอย่าทำอันตรายฉันเลย แกไม่สงสารฉันหรอฉันเหงานะ อย่าตามฉันมานะฉันจะอยู่ในตู้เย็นอย่าตามฉันมาเลย
เฮ้ยออกมาเดี๋ยวนี้เลยนะแอมออกมาเดี๋ยวนี้จะบ้าหรือไงไปอยู่ในตู้เย็นทำไม
แม่
ก็แม่นี่แหละมายืนคุยตั้งนานแกเป็นอะไรเนี่ยฮะไปหลับไปนอนได้แล้ว
หลังจากคืนนั้นที่ฉันเหนื่อยมากๆฉันก็เลยผลอยหลับไปแต่ว่าในตอนที่ฉันหลับดูเหมือนว่าฉันจะหายใจไม่ออก เกือบตายอะไรเนี่ยยิ่งนานวันเข้าการบ้านฉันก็ไม่ทำโรงเรียนฉันก็ไม่ไปฉันเอาแต่หลอนรอบกายของฉันเต็มไปด้วยความรู้สึกที่น่ากลัวแต่ทำไมมันเลื่อนได้ล่ะแบบนี้นะ ไม่อยู่แล้วแม่แม่อยู่ไหนฉันพยายามที่จะหลบออกจากที่นี่แต่ดูเหมือนว่า
เอ้ายายแอมทำไมไม่ไปโรงเรียนอีกล่ะลูก
ฉันไม่ทันได้หันไปดูแม่เลยภาพทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นกลายเป็นผีนางนั่นเลยฉันทนไม่ไหวกับแรงกดดันฉันก็เลยกระโดดลงไปซะ แน่นอนว่ากระดูกฉันหักสองซี่เข้าโรงพยาบาลคุณแม่ของฉันก็เลยพาไปหาหมอผีเพราะรู้สึกว่าฉันน่ะแปลกไปมาก
ๆช่วยลูกฉันหน่อยนะคะ
ช่วยหนูด้วยนะคะทำยังไงก็ได้ไม่ให้เธอตามหน่อยหนูไม่ไหวแล้วหนูกลัวเธอ
มันเป็นเพราะว่าแรงแค้นน่ะนะเธอทำกรรมอะไรไว้เธอต้องรับผิดชอบนะจะว่าไปกิฟน่ะเอาไปคืนแฟนเขาซะ
แฟนงั้นเหรอหมายถึงพี่นายดูเหมือนว่าเรื่องนี้มันไม่ซับซ้อนเท่าไหร่เพราะว่าฉันต้องเอากิฟไปคืนพี่นายส่วนเขาเองก็รู้สึกผิดไม่น้อยพวกเรามาเลิกกันแล้วพี่อย่ามาทำแบบนี้อีกเข้าใจไหมการคบซ้อนไม่ใช่สิ่งที่ดีแล้วเอากิฟคืนไปซะไม่ได้ตั้งใจจะทำเธอนะ เกิดไม่มีผู้ชายคนนี้แล้วเราก็เราสองคนคงเป็นเพื่อนรักกันอีกเรื่องราวของฉันก็คงจบลงไปด้วยดีละมั้ง
พี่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 จะจบยังไงล่ะพี่มีคนตามพี่อ่ะ
พี่มาคนเดียวจะมีใครมาตามพี่งั้นเหรอไม่เห็นจะเห็นใครเลยอย่ามาโกหกนะ
ก็เขาคานมาไม่ใช่เหรอก็ดูเองสิ
อะไรนะเฮ้ยแต่อยู่ๆร่างกายของฉันทำไมขยับไม่ได้ล่ะเฮ้ย ภาพที่เห็นอยู่ตรงหน้าไอ้มิวกี้ร่างของเธอค่อยๆคลานเข้ามาหาฉันไม่นะ ตัวเธอหายไปไหนเนี่ย ไปอยู่กับฉันนะเพื่อนรัก อุ้ยและแล้วละครก็ได้จบลงไปแล้วนะคะสุดท้ายเธอก็เอาเพื่อนไปอยู่ด้วยน่ากลัวมากๆเลยเอาเป็นว่าขอบคุณน้องๆที่เข้ามารับชมกันนะคะไหนสายคอหนังผีช่วยบอกพี่อาหน่อยว่าอยากจะดูอีกหรือเปล่าถ้าอยากดูอีกแล้วเราก็ฝากกดไลค์กดถูกใจให้ด้วยนะสำหรับวันนี้พี่อาก็ต้องขอตัวลาไปก่อนเจอกันวันพรุ่งนี้นะจ๊ะบ๊ายบาย
Candy Pinky.